กับผมนายวิรัต จำปานิน จากการที่ผมเป็นประธานจิตอาสาอำเภอพุทธมณฑลมาระยะเวลา 5 ปีกว่า โดยการสืบสานศาสตร์พระราชา เราตั้งศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือนแห่งนี้นะครับ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา มีเพื่อนดี มีอัจฉริยะมานำเสนอท่านครับ นี่คือจุลินทรีย์จิตอาสานะครับ เนื่องจากกับผมได้รับเกียรติให้เข้าร่วมประชุมกับศูนย์ใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ในนามตัวแทนของจิตอาสาภาคหนึ่งกับผมได้พบกับท่านพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ ท่านเรียกจุลินทรีย์นี้ว่าจุลินทรีย์อัจฉริยะจุลินทรีย์จิตอาสา ผมจึงขอใช้ชื่อจุลินทรีย์จิตอาสา มาเผยแพร่ให้กับประชาชนทั้งประเทศ จุลินทรีย์ตัวนี้มีต้นทุนที่เป็นศูนย์นะครับ คุณสมบัติของเขาคือเขาย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเป็นเลิศเลย และที่สำคัญเขาดับกลิ่นเหม็น ไม่ว่าจะกลิ่นเหม็นเกิดจากเศษอาหาร กลิ่นเหม็นเกิดจากในครัวเรือนหรือในตลาดเขาดับกลิ่นได้เร็วมากนะครับ เขาสามารถกำจัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีได้ภายใน 1 ชั่วโมง และที่สำคัญที่ค้นพบตอนนี้นะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้กำจัดหนอน ให้หมดไปจากแปลงผักได้อย่างเร็ว ที่ลุงออสพูดว่าต้นทุนการผลิตมันต่ำเป็นศูนย์และผลิตง่ายเหลือเกิน เราไปชมกันครับว่ามันจะต่ำกว่าศูนย์จริงไหม และมันจะผลิตง่ายอย่างไร เชิญมาชมครับ เมื่อท่านได้รับจุลินทรีย์ตัวนี้ไปแล้ว เคล็ดลับสำคัญหมั่นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะเขาเป็นจุลินทรีย์ใหม่ต้องการการเคลื่อนไหว เพื่อจะยึดพื้นที่เต็ม 100% ไม่ให้มีเชื้ออื่นเกิดขึ้นนะครับ ท่านเทใส่ ถังจุลินทรีย์ไว้นะครับ และเทใส่อีกถังหนึ่งสำหรับใส่เศษอาหารนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้กินข้าวเป็นอาหาร กินข้าวก้นหม้อเป็นอาหาร กินข้าวก้นจาน กินน้ำซาวข้าว กินข้าวก้นหม้อ กินข้าวก้นบาตร ทุกครั้งที่ท่านมีข้าวเหลือก้นจานท่านทิ้งนี้ ท่านมีเปลือกทุเรียนทิ้งนี้ อินทรีย์วัตถุต่างๆ ทิ้งนี้ เปลือกไข่ เปลือกเงาะ เปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกสับปะรด หัวปลา หัวกุ้ง ส่วนอะไรที่เกี่ยวกับน้ำซาวข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวก้นจานให้ทิ้งนี้ จะทำให้จุลินทรีย์อัจฉริยะ จุลินทรีย์จิตอาสานี้เพิ่มปริมาณมากขึ้น เมื่อขยะนี้เต็มถัง เราก็ไปเทถังนอกบ้าน สมมติว่านี่เป็นถังนอกบ้านนะฮะ ก่อนที่จะเทไปในถังนอกบ้านนะครับ เราเอาเศษใบไม้ใส่ลงไปก่อน แล้วเราเศษอาหารใส่ ลงไป มีเศษอาหารเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป ราดจุลินทรีย์ทุกครั้ง ปกด้วยใบไม้ทุกครั้ง จนเต็มถัง เมื่อเต็มถังนี้แล้วทำไมรู้ไหมครับ ปล่อยไว้จนกว่าเขาจะกลายเป็นดินตามจุดต่างๆ ท่านที่เป็นร้านอาหาร มีเศษอาหารจำนวนมาก อย่างเช่นภัตตาคารใหญ่ๆ เมื่อเศษอาหารเต็มถังใหญ่แล้ว ขอให้ท่านคว่ำถังลงบนพื้นดิน หลังจากนั้นนับไปอีก 10 วัน ท่านเปิดถังออกมา เอาถังนี้ไปใช้ได้ต่อ แล้วกองเศษอาหารนี้นะเขาจะยุบย่อยสลาย ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นกองดิน กองดิน กองดิน โดยเราใช้จุลินทรีย์ราดทับ มันจะไม่มีกลิ่น ถ้าคว่ำไปแล้วยังไม่เอาถังไปใช้ ผ่านไป 20 วัน ท่านแง้มดู ท่านจะพบ กองทัพไส้เดือนมหาศาลเลย จุดนี้เองเมื่อครบ 20 วันท่านค่อยตักไส้เดือนเอาไปทำประโยชน์ต่างๆได้ ถ้าคว่ำต่อไปเกิน 40 วัน แล้วท่านเปิดดูนะครับ จะไม่เหลืออะไรมีแต่ความว่างเปล่า ไส้เดือนจะทานเศษอาหาร ขยะหมดเกลี้ยงไป แต่สิ่งที่ตามมาก็คือผลหมากรากไม้บริเวณที่คว่ำนั้นจะออกดอกออกผลให้ท่านเห็น
ข้าวที่เราหุงกินนะครับ ในแต่ละวันมีเศษที่มันติดอยู่ตามก้นหม้อนะครับ วันวันหนึ่งนะเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เราก็จะเก็บไว้นะครับ และนำกลับมาใช้เพื่อไปเลี้ยงจุลินทรีย์ครับ นะครับ ใช้หมดเลยนะครับ ไม่มีเศษอาหารออกไปจากครัวจากในครัวนะครับ เรานำเศษข้าวที่ติดหม้อนะครับ มาดูนะครับ วันนี้เรามีถังหมักจุลินทรีย์อยู่นะครับ นี่ครับว่าเราจะเอาข้าวที่เหลือเศษข้าวที่เหลือนะครับ น้ำซาวข้าวเนี่ย นะครับ มาใช้ใส่อย่างไรนะครับ ถึงจะหอมอยู่นะครับ แล้วเราต้องคนนะครับ ต้องคนจากตรงกลางนะครับ ตรงกลางและด้านบนนะครับ เพื่อที่ให้มันเกิดการเคลื่อนไหวและการแตกตัวของจุลินทรีย์นะครับเป็นการเติมออกซิเจนลงไปด้วยนะครับ เท่านี้เองครับง่ายไหมครับในการเลี้ยงจุลินทรีย์จิตอาสา อัศจรรย์นวัตกรรมที่มีคุณค่ามหาศาล ตัวนี้เป็นการขยายเชื้อนะครับ จากถังเล็กให้มีความเข้มข้น แล้วเราค่อยเอาไปเป็นหัวเชื้อในถังใหญ่ เพื่อการเติมน้ำข้าว เติมน้ำแอร์ที่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น zero waste ทั้งน้ำทั้งข้าว และเศษอาหารครับ และในถังสีแดงนะครับ มาจากการที่ลองน้ำหยดจากแอร์นะครับ วันหนึ่งได้กว่า 20-30 ลิตร ถ้าเปิดทั้งวันเนี่ยได้ถึง 40 ลิตรเลยนะครับ น้ำที่สูญเสียไปไม่ได้ใช้ประโยชน์ จะถูกกลับนำมาใช้ใหม่นะครับ และใช้ในกระบวนการผลิตจุลินทรีย์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเทลงไปในถังของหัวเชื้อนะครับ เพื่อที่จะ ขยายครับให้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ ที่นำไปใช้ได้เป็นพันๆลิตรเลยครับ ฟรีครับ0 บาท สังเกตนะครับ เวลาเราใส่ไปแล้วเราคนทิ้งไว้นะครับ แล้วไม่นานมันก็จะมีฝ้าเกิดขึ้น ถ้าสังเกตว่ามีฝ้าแบบนี้ แสดงว่าเชื้อเดินสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนำไปใช้บำบัดน้ำเสียนำบำบัดน้ำเสียแล้วเป็นปุ๋ยได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะมีใช้ไม่สิ้นสุดสำคัญคือเราต้องให้เขาเคลื่อนไหวนะครับ active ต้องมาคนทุกวันนะครับ คนช่วงกลางๆขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ ก็จะนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการขยายถ้าจะใช้ถังนี้ไปแบ่งขยายต้องคนจากก้นนะครับ คนจากก้นถังให้เข้ากันสม่ำเสมอ แล้วค่อยแบ่งออกไปนะครับ แต่ถ้าเราจะนำไปใช้คนจากกลางขึ้นมาข้างบนนะครับ วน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 นะครับ ให้เขามีการ active แล้วก็สามารถต่อเชื้อไปได้ ถ้าคนทุกวันทุกวันเขาก็จะเข้มแข็งครู่เราออกมาจากครัวนะครับ เรามีเศษอาหารอยู่ในถัง ในถังนั้นเรารองด้วยจุลินทรีย์แล้วเราเทเศษอาหารลงไปนะครับ จะไม่มีการเน่าเหม็นมาจนถึงช่วงเช้าแล้วเราก็ได้ถังเศษอาหารมานะครับ ได้ถังเศษอาหารมาทำอย่างไรครับ นี่ฮะดมดูไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นเลยนะครับ ข้ามคืนมาแล้วนะครับ และนี่คือ ถังหมักจุลินทรีย์กับเศษอาหารครับ เป็นการกำจัดเศษอาหารนะครับ เรามีใบไม้อะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์มาราด เอาเศษอาหารมาราดนะครับ ก็จะเป็นการกำจัดเศษอาหารในครัว เท่ากับว่าบ้านของดร.กิจ เป็น zero waste นะครับ และยังได้ปุ๋ยมาปลูกต้นไม้ สวยงามเยอะแยะเลยนะครับ และยังได้ดินปลูกที่มาจากเศษอาหารด้วยนะครับ นี่เป็นตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์จิตอาสานะครับ ที่เราไปตักมาจากการที่เราหมักข้าวนะครับ ที่เหลือและเรากำลังจะกระจัดนะครับ เศษอาหารด้วยการหมักอยู่ในถังนะครับ ใต้ต้นไม้ นะครับ โดยที่เราก็จะเทเศษอาหารลงไป แล้วก็กลบด้วยใบไม้และลดลาดด้วยจุลินทรีย์ครับ อาหารนะครับที่เราได้มาจากในครัวนะครับ เทลงไปนะครับ มีทั้งปลาทงปลาทูมีเนื้อมีสัตว์มีอะไรนะครับ เนื้อสัตว์มีผลไม้มีผัก มีก้างปลาก้างไก่นะครับ เทลดลงไปนะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับ เราก็มีเตรียมใบไม้นะครับกำจัดใบไม้ไปพร้อมกัน เราก็จะเอาใบไม้ในบ้านที่มันหล่นเนี่ยนะฮะที่มันดีสำหรับการย่อยสลายนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำจุลินทรีย์ นะครับ ที่เราหมักด้วยเศษข้าวเนี่ยนะครับ เราก็จะลดลาดลงไป นะครับลดลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการกำจัดขยะเศษอาหารในครัวเรือนได้นะครับ และเตรียมจะได้ปุ๋ยมาปลูกต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จนะครับ ดินปลูกไม่เคยซื้อปุ๋ยไม่เคยใช้ใช้จุลินทรีย์น้ำข้าวเศษข้าวนะครับ น้ำแอร์นะครับ บ้าน zero waste ปลูกผักปลูกหญ้าได้นะครับ เขียวขจีงาม ไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยนะครับ และมีดินปลูกโดยไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามันจะย่อยสลายกลายเป็นดิน นี่นะฮะดูฮะเราหล่อน้ำไว้ก่อนนะครับ เป็นน้ำจุลินทรีย์ที่หมักไว้นะครับ ซึ่งเขาพร้อมทำงานมีจุลินทรีย์อยู่หลายร้อยล้านตัว เวลาเราเอาไปใส่เศษขยะในครัวเรือนลงไปต้องให้จุลินทรีย์มันเจอกับ ขยะนะครับ ให้ทั่วถึงก็จะไม่เกิดการเน่าบูดและจะเริ่มปฏิกิริยาตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ย้อนกลับมาในครัวนะครับ เป็นวัฏจักรวัดแต่ละวันในการกำจัดขยะเปียกครัวเรือน ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที 10 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังที่เราหล่อน้ำไว้แล้วนะครับ หล่อน้ำจุลินทรีย์ไว้แล้วนะครับ หัวเชื้อของเรา อาหารเศษอาหารจะไม่เน่าเสียนะครับ อีกอันที่สองก็คือ ภาชนะเอาไว้รองสำหรับน้ำซาวข้าวนะครับ แล้วก็เศษข้าวนะครับที่ไม่ปนเปื้อนนะครับ เศษข้าวหรือข้าวที่กินเหลือที่เราเอาส่วนที่ไม่ปนเปื้อน หรือหม้อข้าวที่ล้างข้าวติดหม้อเนี่ยนะฮะล้างข้าวเสร็จเราเอามารวมไว้ แต่เราก็มีจุลินทรีย์หล่อไว้เพื่อให้เขาทำงานตั้งแต่แรกให้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่อ จุลินทรีย์นี้ไม่ต้องซื้อครับ ลงทุน0 บาท ใช้ประโยชน์ได้จำนวนมากเลย
โลกจุลินทรีย์ เมืองนี้เรา เคียงคู่สิ่งแวดล้อม ฮอร์โมนปุ๋ยก็มีพร้อมผลผลิตจากรักทางธรรมชาติ สู่เมืองจุลินทรีย์ยั่งยืน ขยะเปลี่ยนแน่ แต่ขยะให้เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยยุทธศาสตร์สร้างจุลินทรีย์เพื่อสิ่งแวดล้อมยั่งยืน โลกของเรา ภาวะโลกเดือดภาวะโลกร้อน ต้องมาเริ่มที่ตัวเรา รักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยยุทธศาสตร์เมืองจุลินทรีย์สร้างสวรรค์โดย เราจะเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ลงสีเขียวสู่สายน้ำไหลลงสู่ป่าชายเลน รักษาป่าแม่น้ำลำคลอง ทะเลก็ยิ้มได้สดใส เมืองจุลินทรีย์เมืองนี้เราเคียงคู่สิ่งแวดล้อมฮอร์โมนปุ๋ยก็มีพร้อมผลผลิตจากรักธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่นเนมบอนดูช่างดี ให้ปุ๋ยเพิ่มพลัง ธรรมชาติสร้างสรรค์จริง โครงการนี้แสนจะเยี่ยมรักษาป่าให้คงอยู่ เมืองนี้รักสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเป็นต้นแบบรักโลกรักสิ่งแวดล้อม เมืองจุลินทรีย์เมืองจุลินทรีย์ เมืองจุลินทรีย์เมืองนี้เราเคียงคู่สิ่งแว ดล้อมฮอร์โมนปุ๋ยก็มีพร้อมผลผลิตจากรักธรรมชาติเราจะเปลี่ยนสียั่งยืน โลกจุลินทรีย์ เมืองนี้เรา เคียงคู่สิ่งแวดล้อม ฮอร์โมนปุ๋ยก็มีพร้อมผลผลิตจากรักทางธรรมชาติ สู่เมืองจุลินทรีย์ยั่งยืน ที่เปลี่ยนแน่ แต่ขยะให้เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยยุทธศาสตร์สร้างจุลินทรีย์เพื่อสิ่งแวดล้อมยั่งยืน โลกของเรา ภาวะโลกเดือดภาวะโลกร้อน ต้องมาเริ่มที่ตัวเรา รักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยยุทธศาสตร์เมืองจุลินทรีย์สร้างสวรรค์โดยเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์ลดสีเขียวสู่สายน้ำไหลลงสู่ป่าชายเลน รักษาป่าแม่น้ำลำคลอง ทะเลก็ยิ้มได้สดใส เมืองจุลินทรีย์เมืองนี้เราเคียงคู่สิ่งแวดล้อมฮอร์โมนปุ๋ยก็มีพร้อมผลผลิตจากรักธรรมชาติ โลกจุลินทรีย์ เมืองนี้เรา เคียงคู่สิ่งแวดล้อม ฮอร์โมนปุ๋ยก็มีพร้อมผลผลิตจากรักทางธรรมชาติ สู่เมืองจุลินทรีย์ยั่งยืน